ครับสวัสดีครับผมเอกนันท์หอมนิเวศกุลนะครับเป็นอาจารย์ประจำแผนกวิชาช่างก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคดุสิตครับ ในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเนี่ยก็จะเป็นวิทยาลัยที่ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียนการสอนทางด้านช่างก่อสร้างโดยเฉพาะนะครับ แผนกก่อสร้างก็เป็นแผนกหนึ่งที่ สอนเกี่ยวกับวิธีการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนนะครับ ส่วนหนึ่งที่เกิดจากการทำงานนะครับเกิดจากการฝึกปฏิบัติต่างๆหรือแม้แต่ ไปปฏิบัติงานจริงๆเนี่ยเราจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือในกรณีที่มีการติดตั้งประตูนะครับหรือมีการขนย้ายวงกบประตูหน้าต่างนะครับซึ่งในอาคารหรือในบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีจำนวนที่ค่อนข้างจะมากแล้วก็ตัวบานประตูนะครับหรือวงกบต่างๆเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ ทำให้เวลาที่เราต้องขนย้าย วงกบหรือบานประตูจำนวนมากๆเนี่ย ต้องใช้คนเยอะขึ้นนะครับใช้แรงงานใช้สิ้นเปลืองพลังงานเยอะขึ้นนะครับก็เลยเป็นต้นเหตุส่วนหนึ่งที่ ทำให้เราคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับก็คือตัวอุปกรณ์ขนย้ายนะครับ วงกบประตูหน้าต่างนะครับแล้วก็ช่วยในการติดตั้งตัวบานประตูนะครับบานหน้าต่างด้วยนะครับซึ่ง ในการใช้งานเนี่ย นะครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นั้นถือว่าเป็นรุ่นที่ 4 แล้วที่เราพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกนะครับต่อการใช้งานเพิ่มขึ้นนะครับแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆจากรุ่นก่อนๆมานะครับ วิธีการของมันนั้น นะครับเริ่มต้นจากการประกอบส่วนประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนของขานะครับค้ำยันต่างๆส่วนของเสานะครับแล้วก็ส่วนที่ทำหน้าที่เป็นตัวจับบานประตูนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะเพิ่มความสะดวกนะครับ ต่อการปฏิบัติงานของทางด้านช่างนะครับ ลดการใช้จำนวนคนลงนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยการติดตั้งบานประตู1บาน นะครับหรือบานหน้าต่าง1บานเนี่ยจะต้องใช้คนอย่างน้อยๆ2คน นะครับคือคนที่ทำหน้าที่ติดตั้งคนหนึ่งคนที่เป็น คนช่วยนะครับหรือผู้ช่วยช่างเนี่ยทำหน้าที่ยกบานประตูยกบานหน้าต่างคอยจับอยู่อย่างนั้นซึ่งบางครั้งก็เกิด เวลาที่ ติดตั้งเยอะๆหรือทำงานช้าเนี่ยก็จะเกิดการเมื่อยล้านะครับ ติดตั้งบานประตูหน้าต่างแล้วไม่ได้มาตรฐานเกิดประตูเอียงบ้างบิดบ้างนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะช่วยในการติดตั้งให้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็ช่วยติดตั้งบานประตูให้ได้มาตรฐานมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใช้แรงงาน นะครับสองคนสามคนเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับ อย่างในขณะนี้เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของการ ใช้เพื่อการขนย้ายนะครับซึ่งบานประตูบานหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นอย่างบานไม้สักนะครับที่เป็นบานไม้จริงนะครับก็น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ นะครับบานหนึ่งประมาณ100-200 กิโลก็มีนะครับแต่ถ้าเป็นพวกบานPVC นะบาน หรือบานไม้อัดน้ำหนักก็จะเบาหน่อย นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยการขนย้ายประตูเนี่ยถ้าเป็นบานเบาๆก็ต้องใช้คนอย่างน้อยๆ2คน นะครับในการยกซึ่งก็ได้เต็มที่ประมาณ 2-3 บานนะครับแต่การใช้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็สามารถนะครับ ใช้อุปกรณ์ในการยกย้ายนะครับตัวบานประตูเนี่ยได้ถึงอย่างน้อยๆคือ 5-6 บานขึ้นนะครับตัววงกบก็อย่างน้อยๆก็ ขนย้ายต่อครั้งเนี่ยก็จะได้อย่างน้อยๆประมาณ 4-5 วงกบนะครับ ในการทำงานจริงๆนะครับหลังจากที่เราติดตั้งนะครับประกอบติดตั้งตัว อุปกรณ์ตัวนี้แล้วโดยเริ่มต้นจากการ เปิดทางขาของมันออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวอุปกรณ์ค้ำยันซึ่งเป็นทำหน้าที่เป็นตัวปรับระดับ นะครับแนวดิ่งของตัวชุดอุปกรณ์ นะครับซึ่งจะช่วยทำให้บานประตูนั้นได้ดิ่งไปในตัวแทนที่เราจะไปให้คนคอยยกบานประตูนะครับแล้วก็ปรับดิ่งปรับฉากไปซึ่งค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ <coughs> ซึ่งในตัวอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะสามารถปรับได้ทั้งสองทิศทางนะครับในทั้งแนว ในแกนพิกัดนะครับ จะมีส่วนที่ทำหน้าที่จับตัวบานประตูนะครับอยู่3ตัวนะครับซึ่งอันนี้เราประยุกต์มาจากการใช้ตัวอุปกรณ์สิ่งที่เราเรียกว่า C-clamp นะครับมาใช้เป็นตัวจับบานประตูจะว่าบานประตูแต่ละบานเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากๆค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากครับแล้วก็ขนาด อาจจะกว้างใหญ่ นะครับมีตั้งแต่ประมาณ 70-80 เซนนะครับสำหรับประตูห้องทั่วๆไปหรืออย่างบานประตูใหญ่หน้าบ้านนะครับอาจจะเป็นประมาณ1 เมตรหรือถ้าเป็นประตูห้องน้ำนะครับหรือบานหน้าต่างอาจจะกว้างแค่70 เซน60 เซนนะครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้กับหน้าต่าง ทุกขนาดนะครับประตูทุกขนาดนะครับ โดยเวลาที่เราออกแบบเนี่ยเราก็จะคำนึงว่า ประตูมันสูงอยู่ โดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเมตร 80ถึง2 เมตรนะครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ โดยประมาณเมตร 50นะครับส่วนตัวบานหน้าต่างเนี่ยก็จะมีความสูงโดยประมาณคือ1 เมตร นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้สามารถจับได้หมดถ้าเป็นบานหน้าต่างเราก็ใช้แค่ตัวอุปกรณ์จับแค่2ตัวบน นะครับแต่ถ้าเป็นทั้งบานประตูเราก็สามารถใช้ทั้ง3ตัวนะครับซึ่ง มันก็จะช่วยในการจับบานประตูให้แน่นขึ้นดีขึ้นนะครับ หลังจากที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการ ยกบานประตูนะครับ ยกบานประตูนั้นเข้ามาสวมใส่ส่วนประกอบอันต่อมาก็คือในส่วนของตัวที่เป็นตัวเสาจับนะครับตัวจับบานนะครับตัวนี้ก็จะทำที่จับตัวบานครับแล้วก็สามารถยก ตัวบานให้ขึ้นลงได้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือส่วนของตัวแม่แรงนะครับที่ทำหน้าที่ช่วยในการยก นะครับหรือปรับระดับบานให้สูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกโดยที่เราไม่ต้องใช้แรงคนยกซึ่งบางครั้งมือก็ไม่นิ่งนะครับ ส่วนของตัวการปรับดิ่งปรับฉากในการปรับดิ่งนั้นนะครับเราประยุกต์ ตัวอุปกรณ์ที่ว่าตัวเร่งนะครับมาใช้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่2ทิศทางในการปรับระดับนะครับ เพื่อให้ตัวบานนะครับและตัวโครงของเสาเนี่ยได้ดิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็เพิ่มความสะดวกในการทำงานมากขึ้นนะครับ ตัว การเคลื่อนย้ายต่างๆนั้นถามว่าเมื่อเรา ติดตั้งหรือใช้อุปกรณ์ตรงนี้แล้วสามารถเคลื่อนย้ายได้ไหมก็เคลื่อนย้ายได้นะครับก็ ในตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีล้อสำหรับการเคลื่อนที่นะครับ ในขณะที่ เราทำงานนะก็คือในขณะที่เราทำการติดตั้งตัวบานประตูหน้าต่างก็จะสามารถล็อกทำให้ตัวเครื่องจักรตัวอุปกรณ์ตรงนี้ไม่เกิดการลื่นนะครับไม่เกิดการเคลื่อนที่ ช่างก็สามารถทำงานได้คนเดียวได้นะครับ ในการใช้งานครับ เราเริ่มต้นจากการยกตัวบานนะครับหลังจากที่เราประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วครับก็จะยกตัวบานเข้ามาสวมนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยถ้าประตูบานเบาๆเราก็สามารถยกได้ง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าบานประตูหนักอาจจะอาศัยแรงนะครับอาจจะต้องช้านิดนึงครับเข้า ประกบนะครับกับตัวเสายกนะครับตัวเสาที่เป็นตัวชุดของเสายกนะครับแล้วก็ใช้ตัวอุปกรณ์จับนะครับทำการดิ่งจับประตูบานประตูหรือบานหน้าต่างเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปรับระดับนะครับปรับดิ่งนะครับของตัวบานประตูไปพร้อมๆกันเลยก็โดยการปรับตัวอุปกรณ์เร่งนะครับแล้วก็ใช้ อุปกรณ์ที่เราเรียกว่าระดับน้ำนะครับเป็นตัวเช็คนะครับ ให้ตัวบานนั้นได้ระดับได้ดิ่ง นะครับ เมื่อตัวบานนะครับถูกปรับได้ดิ่งแล้วนะครับ เราจะ นำไปวัดกับ ตัวบานเนี่ยไปเทียบไปวัดกับตัววงกบนะครับ เพื่อที่จะทำการ mark นะครับใส่อุปกรณ์นะครับที่เรียกว่าบานพับของบานประตูหน้าต่างนะครับซึ่งจะมี อย่างน้อยๆคือ2ตัวนะครับแต่ถ้าบานประตูที่หนักมากๆอาจจะต้องมี3ตัว4ตัวซึ่งขบวนการตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นการทำงานจริงๆเนี่ยช่างก็ต้องจับอยู่ตลอดเวลานะครับจะต้องมีผู้ช่วยช่างจับอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบางครั้งก็จะเกิดปัญหาว่า mark แล้วมันไม่ตรงไม่ได้ตำแหน่งเวลาติดบานพับไปแล้วเปิดปิดบานประตูจะมีการดีด นะครับหรือว่าบานประตูยกแล้วไม่ได้ดิ่งแนวไม่ได้ประตูปิดไม่สนิทบ้างอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราปรับตรงนี้นะครับปรับอุปกรณ์ต่างๆให้ได้ดิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะยกตัวนี้ยกตัวบานนะครับโดยเคลื่อนทั้งอุปกรณ์ทั้งบานประตูเนี่ยเข้าไปเทียบ นะครับเข้าไปเทียบกับตัววงกบนะซึ่งถ้าหากวงกบสูง หรือสูงจากพื้นที่เราปฏิบัติพื้นที่ที่เราปฏิบัติงานอยู่ก็สามารถใช้ตัวอุปกรณ์แม่แรงนะครับ ในการยกบานประตูให้สูงขึ้น ตัวบานก็จะลอยจากพื้นนะครับ เราก็สามารถเคลื่อนตัวบานเนี่ยเข้าไปเทียบกับวงกบได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วตัวเวลาที่เราติดบานประตูเองตัวบานประตูนั้นก็จะต้องสูงจากพื้นอย่างน้อยๆประมาณครึ่งเซนถึง1เซนนะด้วยเหตุผลว่าตัวพื้นห้องพื้นอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้เรียบ ได้ระดับทั้งห้องนะตัวพื้นห้องมันจะมีความลาดเอียงอยู่ประมาณ1:200นะเพื่อให้เวลาที่เราล้างพื้นล้างเกิดมีน้ำเนื้อต่างๆเนี่ย น้ำจะได้ไหลออกได้เพราะฉะนั้น เวลาเปิดบานประตูเข้าไปเนี่ยหลายๆครั้งเราก็จะเจอว่าช่างที่เขาไม่ได้ทำงานไม่ได้มาตรฐานเนี่ยทำไปแล้วปรากฏว่าตัวบานประตูเนี่ยไปเปิดปุ๊บแล้วมันไปสีกับพื้นนะพอใช้ไปงานนานแล้วพื้นก็จะเป็นรอยนะครับอันนี้อย่างที่เราเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ เมื่อเรายกบานประตูนี้เข้าไปเทียบนะครับเราก็จะทำการวัด mark นะครับวัดระยะแล้วก็ทำการ mark ตำแหน่งของบานตัวบานพับจะมีกี่ตัวก็ตามครับจะมี3ตัว4ตัวนะครับหรือมากกว่านั้นก็สามารถทำได้ นะครับเมื่อ mark เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถถอยตัวเครื่องตรงนี้ออกมาเพื่อให้ช่างนั้นสามารถที่จะทำการเจาะ mark นะครับ ที่เรา mark เอาไว้หรือที่เราทำเครื่องหมายไว้บากเพื่อทำการใส่บานพับ นะครับในขณะเดียวกันก็หลังจากที่เสร็จจากการ mark ที่บานพับแล้วก็ไป บากที่วงกบ นะครับบากเพื่อที่ยึดตำแหน่งของบานพับไว้ที่วงกบ เมื่อ2ส่วนนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถเคลื่อนตัวนี้ไปเหมือนกันนะครับยกไปเหมือนเดิมเคลื่อนไปเหมือนเดิมให้เข้าไปสู่ตัวเทียบกับวงกบเหมือนเดิม นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ในกระบวนการขั้นตอนนี้มันจะต้องค่อนข้างหนักก็ใช้เวลาในการขันตะปูเกลียวแต่ละตัวนะครับค่อนข้างจะนานพอสมควร เพราะว่าอย่างบานประตูบานหนึ่งก็อย่างน้อยๆคือ4ตัวถ้าติดเยอะก็จะใช้เวลาเยอะช่วงจังหวะนี้แหละครับที่ช่างหรือผู้ช่วยช่างเนี่ยอาจจะเกิดการเมื่อยล้านะครับ ประตูก็อาจจะมีการบิดเพี้ยนไปบ้างนะครับหลังจากที่เราติดตั้งนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะช่วยให้ทำงานได้นิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราติดบานประตูเสร็จเรียบร้อยเราก็ถอดอุปกรณ์ตัวนี้ออกได้เลย นะครับอันนี้คือในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ